ของใครนะ แน่นมากโอ้โห
เวลาตัดก็มือกันมันจะไม่ได้ไม่เด้งเข้าตา
ต่อกันกับ เอฟ เจ สี่ ค่ะ Finite Written นี่นะคะลูกค้าค่ะ Finite Written ค่ะ เอฟ เจ สี่ จ้ะเห็นชัดไหมเอ่ย เอฟ เจ สี่ นะคะติดเทป อันนี้ของสามเก้าสามศูนย์เก้าอ่ะ ครู่นะคะลูกค้าค่ะสักครู่นะจ๊ะ Finite Wet นะคะกระสอบนี้หนึ่งร้อยกิโลค่ะใครอยากได้กระสอบพิมพ์รับมาได้เลยนะคะพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ เอฟเจสี่
พี่ปุ๊ขึ้นหมุนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คือละ
สิบเจ็ดสี่นะ โอเคมา Flannel Winter ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ที่รหัสเขาได้รับของไอ้ แอล แอล ดับเบิลยู เบอร์สองอ่ะเออบอกโอ้ได้บิ๊กอีซูเปอร์แบ็ก
เหรอ
ได้ผ้าหนังไก่สองสามตัว
อืมสุดยอดค่ะ
ลองไปเกาะพะงัน
ให้ลูกค้ายกป้ายแล้วใช่ไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
Flannel Winter นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นงาน
ผ้าสำลีผ้าสักหลาด
ผ้าผ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ เชิ้ตสำลีแบบหนา อ่า ประมาณนั้น เชิ้ตสำลีแบบหนานะคะ นี่ อุ้ย
มีบุคคล
นี่
มีแบบบุคคล
บุกขนด้วย
แบบลายลายสกอตในงานบุคคลด้านใน
เอ อ
งานสวยนะ
ก็คิดซะว่าตอนนี้เรายังหนาวอยู่ ใช่ นะคะนี่ กระดุมทองเหลืองค่ะลูกค้า กระดุมทองเหลืองนะ กระสอบเอ่อรายการนี้จะไม่ได้ระบุนะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอาจจะรวมกัน เนี่ย มีเป็นแบบ กระดุมมุกนะตัวเนี้ย
กระดุมมุกงานบุคคลสวยมาก
อืมงานบุคคลนะ กระดุมมุกนะ
กันหนาวอ่ะ
บุคคล เนี่ย
กันหนาวแน่นอน
ลูกค้าใส่เป็นแบบเหมือน
ตัวนี้เกรดค่ะ
งานหนาวได้อะ เราสมมติว่าตอนนี้เรายังหนาวอยู่ค่ะลูกค้าค่ะ
สมมุติว่าหนาวอยู่
ใช่
คือที่ที่เราอะไร <laughs> จะหนาวที่อื่นหนาวกว่าอย่างเงี้ย
เออ แบบไม่บุกขนมันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นงานหนานะ ปกติทั่วไปเลยเนี่ยเป็น
ผ้าสำลี
ผ้าสำลีปกติเลยธรรมดาเลย
ใช่
แต่สีก็สดๆนะสี
งามสดสีสดมาก
เนี่ยดูดิ งานแบบโอ๊ย Uniqlo นะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใหม่เลยเนาะ ผ้าแบบสดใหม่มากเลยอะดินิ่มมากจ้ะ นุ่มนิ่มมากเลยอะ
กระสอบผ้าสำลี
เนี่ยบางตัวก็จะเป็นแบบเหมือนแนว เชิ้ตสก๊อตธรรมดาสก๊อตแบบธรรมดาเลยพี่ไม่
สก๊อตธรรมดา
ใช่ใช่ที่ว่าไม่ใช่หนาไม่ใช่อะไรเหมือนเหมือนคล้ายๆงานสก๊อตสี่สิบห้ากิโลประมาณนั้นอะ
มันแบบไม่หนาเกินแล้วก็ไม่บางเกินกำลังใส่พอดีอ่ะนี่เหมือนตัวเนี้ยผ้าก็ไม่ใช่ว่าจะหนาเกินนะ
เนี่ย เนี่ยนะคะ คือถ้าเป็นกระสอบที่อีกรหัสหนึ่งอะ เอฟ เจ อะไรนะสองมะ สองมาที่มันเป็นมันเป็นสกอตอะ อันนั้นมันก็จะเป็นสกอตแบบบางล้วนแต่อันนี้มันอาจจะเป็นแบบบางรวมหนา
อืม
อ่ารวมกันอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่งานคอตตอนแต่มันจะเป็นผ้าสำลี นะคะเนี่ย
โอ้โหป้ายตัวนี้เก่ามากเลย
อืม
ยูนิโค
ยูนิโคลค่ะ
สวยอยู่นะเนี่ยดูดิ
ดีสด
อืมผ้ามันสดเลยอะ งานก็ถือว่าใหม่มากนะคะ
ยูนิโค
โอ
นี่เลือก
้
เลือก Uniqlo หรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้ดู
เนี่ยดูดิ ผ้าสีสดเลยลูกค้า
ก็ถือว่าได้แบรนด์แบบทั่วไปเลยของงานญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นเลยแบรนด์ญี่ปุ่นเลยใช่เนี่ยดูดิ รายการนี้ลูกค้าให้รีดกระสอบละหกร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
รีดค่าบริการกระสอบละหกร้อยบาทจ้ะ นี่บางตัวก็เป็นเหมือนแนววินเทจพี่คาวบอย วินเทจ
คาวบอยวินเทจเจอกับกระโปรงทองกวาวเมื่อกี้นะคะ
เออเข้ากันดี เนี่ยดิรวมชายรวมหญิงนะแต่ดูทรงแล้วจะเป็นเหมือนผู้ชายอ่ะ ผู้หญิง ผู้หญิงมีแต่มันน้อยนะ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูนี่มันจะเป็นทรงผู้ชายนะ
ออก ใช่ออกงานชายแต่คือมันโดยรวมก็ใส่ใส่กันได้
อืม
แล้วแต่แต่งเลย
Uniqlo กับดุมมุกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่สวยมาก
ดูดิ มีลูกค้าพิมพ์มาเพื่อ
แจ็คเก็ตเสื้อยีนผู้ชายมีไหมครับแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตยีนมีกระสอบสี่สิบห้ากิโลพี่ แจ็คเก็ตยีนมีกระสอบสี่สิบห้ากิโลค่ะเป็นแจ็คเก็ตยีนผู้ชายใช่สี่สิบห้ากิโล
ของผู้ชาย
ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวประมาณเนี้ย ถ้าเป็นกระสอบร้อยโลของญี่ปุ่นตู้ เอฟ เจ นะมาพรุ่งนี้ค่ะรู้สึกจะมีด้วยรหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งหก ค่ะโพสต์โพสต์รายการอยู่หน้าเพจ Facebook นะคะลูกค้าดูได้เลย
ถ้าตู้เกาเกาหลีก็มีรวมชายหญิง
อ่าตู้เกาหลีก็มีนะคะงานเกาหลี
จียู
ก็จะมี
หนึ่งหนึ่งห้า
Uniqlo เปล่าเธอ
นี่ยูทูบอยู่นี่
อ๋อ งานเกาหลีจะเป็นรวมชายหญิงค่ะ
ค่ะ พี่ทักแชทเข้ามาได้เลยพี่ อยากดูรีวิว
อ่าอยากดูรีวิวทักแชทมาได้เลยค่ะ ข้อความหรือเพจ Facebook แจ้งมาได้เลยนะคะขอดูรีวิวเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูนะ
นี่ค่ะ
นี่ผ้าสดอ่ะสดมากเลยอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ Uniqlo ค่ะ
เนี่ยสดมากใหม่มากเลยอ่ะนี่ลูกค้า รวมชายรวมหญิงนะคะรหัสเนี้ย
ลายสวยมาก
อุ้ยเธอ
โอ้ Converse ค่ะ
สวยอ่ะ
อืมครับ
เออสวยมากเลยอ่ะนี่ก็ Uniqlo นะ
งานสวยสีชัดแจ่มแบบสดมาก Uniqlo
เนี่ย คือบางตัวมันไม่ได้ว่าจะเป็นแบบเหมือนไม่ได้ว่าจะเป็นงานหนาทั้งหมดอ่ะไม่ใช่มันจะเป็นแบบเหมือนสำลีทั่วไปเลยอ่ะผ้าสำลีอ่ะ
ซาร่า
น่า
ซาร่าจ้ะ
เลิศแบรนด์ดีนะใช้ได้เลยความสะอาดถือว่าโอเคมากค่ะแล้วสีก็สดมากด้วยนี่
ลูกค้าท่านไหนอยากให้รีดด้วยนะพี่นาแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยนะ
ยูนิโค
Uniqlo อีกแล้วค่ะ
ใหม่มากเลยอ่ะเนาะ
งานใหม่งานสะอาดมาก
โอ้ใหม่มากเลยอ่ะ
คือไม่ต้องซักเลยก็ได้พี่แค่แต่งรีดแต่งทรงนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่
ขายได้เลย
ขายได้เลยแบบยีนนะลูกค้ายีนกระดุมมุก
อือหือสวย
อืมสวยเนาะ
ลายสดสีสดมาก
อันนี้เขาจะแบบเหมือนจัดเป็นกระสอบแบบผ้าสำลีไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นอืมสวยอ่ะเธอไซส์มันก็ได้ด้วยนะ
ใช่
ไซส์ทรงแบบคือเหมาะกับวัยรุ่นบ้านเรามากเลยอ่ะบางตัวก็แบบนี้เลยค่ะสำลีทั่วไปเลยใส่เป็นสไตล์แนวคลุมก็ได้นะพี่คือไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่แบบติดกระดุม
เป็นชุดแรก
<laughs> อ่าเราเน้น
ใส่แบบคลุมเสื้อคลุมลำลองทั่วไปได้เลย
เน้นคลุมเป็นแบบเหมือนแนวเทรนด์แฟชั่นไปอะไรประมาณนั้น
ใช่ ตัวนี้เหมือนของผู้หญิงนะ แต่โดยรวมน่าจะออกเป็นงานผู้ชายมากกว่า
เนี่ยเป็นทรงยาวๆนะแบบนี้รู้เลยแนวผู้หญิงใส่กับยีนค่ะ
ใส่กับยีนแล้วก็ใส่เป็นแบบคลุม
สวย ยีนแบบใส่คลุมนะ เกิดเลิศ
Made in Japan
อ่ะมีวุฒด้วยนะ น่ารักว่ะดูดิ
นี่เออสวย
สวยมากเลยอ่ะอืม สดมากเลยเนาะ นี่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 เธอฉันภูมิใจนำเหนอตัวนี้จัง นุ่มนิ่มมาก
อื ม
นุ่มนิ่มมากเลยดูดิเออ
นิ่มจริงๆ งานแบบโอ้โห
นุ่มนิ่มมาก มันไม่คันไง มันนิ่มไง โอ้โห อย่างสดเลยลูกค้า นี่ตัวนี้ก็ Uniqlo นะจ๊ะ พอบางตัว ป้ายมันอยู่ด้านข้างนะ
ดูแถบ
Uniqlo อ่ะ
อ่า ตรงตะเข็บด้านข้างนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้สังเกตหรอกพี่ ถ้าใครแบบซื้องานกระสอบไปต้องแบบไปสังเกตดูหลายๆมุมหลายๆซอกเสื้อผ้า
อืม ตอนคัดแยกผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะ
คัดแยกดีๆ ตัวนี้ก็ Uniqlo ค่ะ
อันนี้อาจจะไม่ได้นับนะคะเดี๋ยวกะประมาณการเอาแล้วกันเนาะจะได้ไม่ช้านะพี่นะ
ตัวนี้ Uniqlo นะคะ
ตีว่าประมาณสักแบบ สอง
สองร้อยห้าสิบตัว
สองร้อยห้าสิบอืมประมาณนั้นนะคะอาจจะประมาณการเอา ไม่ได้นับนะคะ เพื่อเพื่อความรวดเร็วนะ นี่ น้องขนแกะค่ะน้องขนแกะ น้องขนแกะ โอ๊ยฉันหยิบเจอน้องขนแกะตัวที่สองอีกละ
Uniqlo ค่ะ เห็นชัดก็จะบอกให้ได้นะมีนะว่า <laughs> Uniqlo
ใช่ใช่เพราะว่าบางตัว Uniqlo อ่ะเขาอยู่ด้านข้างไง มันน่ารักนะ ผ้าเขาสดดีจัง
ใช่ นี่ทรงแบบเสื้อคลุมยาวๆนะคะ
อืมบางตัวก็เหมือนแนวคล้ายๆเสื้อคลุมอ่ะ แบบยาวๆอะไรเงี้ย
สีโคตรสด
อืมสีสดมากเลยนะ
สีสดคือสีชัดมาก
คืออันอันเนี้ยมันเป็นกระสอบแบบ ผ้าสำลีจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ไม่
ไม่มีแบบงานคอตตอน
เออไม่มิกอ่ะใช่
นี่ค่ะ
เน้นใส่คลุมทั่วไปก็ได้ First down ค่ะ
บุคคลอีกหนึ่งตัวจ้ะ
Sugar
ผ้ายีน
โอ้ยตัวนี้ Wrangler นะจ๊ะ
อ๋อ
Wrangler เป็นแบบเหมือน คล้ายๆงาน Mountain อะ เนี่ย Wrangler อะ วันนี้ จี ยู นะดูดิสีสวยอ่ะ
สวยมาก
อ๋อ
อ่ะ
ซี ยู อ่ะ
โอ้รีวายปุ่นน่ะ
เนอ
จริงปะเนี่ยโอ้
ะ
แล้วไปอ่านเจออยู่ข้างล่างเลยนะ
อ่านแบบกลับด้าน
เอออ่านกลับหัวเอาอ่ะ
เกลีวาย
ความสามารถพิเศษนะเนี่ย
รีวาย
ภาษาใต้ปนภาษากลางปน
อะไรก็ไม่รู้
ปน ปนภาษาอีสาน
ลูกครึ่ง
เออเก่งอ่ะเนี่ยพูดได้หลายภาษาในประโยคเดียวกันน่ะ
รีวายจ้ะ
สวยสวย
เนี่ยแบบพวกงานหัวหัวพี่คัดแยกเอาแบบ ขายทำกำไรทำราคาเอาได้เลย
มันจริงๆแล้วมันเฉลี่ยตัวหนึ่งในกระสอบอ่ะมันก็ไม่ได้แบบสูงมากนะ
ใช่
ตกเฉลี่ยอย่างเงี้ย ต้นทุนในกระสอบอย่างเงี้ย
บิ๊กจอน
จริงปะเนี่ย
ใช่ป่ะ
เออจริงว่ะ โอ้รีวายก็มา Wrangler ก็มา Big John ก็มาเอาครบแล้วครบแล้วอ้าวเรามาลุ้นลีกัน เออเราลุ้นลีกัน
คอนเวิร์ตก็มี
ใช่ อ่ะเราลุ้นลีกันว่าลีจะมีหรือเปล่า พอลีจะมีไหม
ยูนิโก้ก็มา
เออเอาใครเจอลีเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำแก้วหนึ่ง
อ่านี่อีกหนึ่งตัวเนี่ยใช่ป่ะบิ๊กจอน
เออเอาใครเจอลีเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำแก้วหนึ่ง
นี่นะพี่นะ หาค่ะ <laughs> โอ้ย
ในตู้เย็นมี ในตู้เย็นมี อ่ามาดิใครเจอลีนะ เอาไปเลยน้ำหนึ่งแก้ว ในตู้เย็นมีไปหยิบได้เลย
<laughs> ผมบอกน้ำมันไม่สะใจค่ะ ตัวนี้ มีวูด
น่ารัก
งานงานวินเทจอะไรอะบอยอะไรวะ
ใช่ไหม Vintage Boyfriend ปะโอ้สวยอะน่ะฉันก็หยิบได้เหมือนกันนะเนี่ย
บอยเฟนใช่ นี่
โอ้ยสวยอะ สีสดดีเนาะ
รู้สึกแบรนด์แบรนด์พวกแบรนด์จะเจอแบบล่างๆแล้วนะงานหัวหัว
โอ้นั่นน่ะดิ หยิบไปก็เจอไปเรื่อยๆนะ
นี่งานอะไรแบรนด์เวรู
เอาใครจะเจอลีไหมเนี่ย เอาดี
อืม
ใครเจอลีไหม
สวยมากพี่
ผ้าสดมากเลยฮะ อุ้ย ตัวนี้ก็สวยอ่ะนิ่มอีกละ เฟรนดิโกรสค่ะ นี่ยี่ห้อก็ดีนะ ได้แบรนด์เยอะผ้าสะอาดงานแทบจะไม่ค่อยมีตำหนิเลยนะคะตัวนี้ก็สอบงานญี่ปุ่นพี่ งานญี่ปุ่นนี่ไม่ผิดหวังค่ะ ไม่ผิดหวังจ้า Uniqlo
Uniqlo อีกแล้วค่ะ บอกแล้วได้แบรนด์แบบสุดๆแล้วงานผ้าก็สะอาดมาก สุดยอด สวยสะอาดมากพี่
อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม
เฮ้ย
เอช แอนด์ เอ็มเอช
เพิ่งโผล่มา
แอนด์ เอ็มเอช แอนด์ เอ็ม เอาละเราจะเจอลีไหมเนาะเราเจอลีไหมเนาะ อ๋อ Uniqlo โปโลต่อเลย Ralph and Lauren โปโลโอ้
เออได้แบรนด์ดีแฮะ
นี่คือแบบว่าเราสรรหาที่จะ
ตัวนี้
แวนค่ะ โห
เฮ้ย ตัวนี้กระดุมมุก
เป็นไงเป็นไง
อันนี้งานกระดุมมุกค่ะ
โอ้ย รถอ่ะ ดูดิ นี่เราจะ เจอยี่ห้อลีกันไหม ลุ้นเนี่ยลุ้นเนี่ย
ลุ้น
ลุ้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า ได้หลากหลายดี <laughs> แบรนด์
เปิดไปลุ้นไปค่ะ ดูสิเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบเลย
ได้ อือหือ
ดูดิ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยจ้ะ
ซาร่าจ้ะ
อ๋อเฮ้ยซาร่าออกยังออกแล้วเนาะ
ยัง
ออกแล้วออกแล้วที่พี่โอมเจอใช่ใช่
ออกแล้วเหรอ โอ้ ตัวนี้สวยสวยแล้วก็หนักมากด้วยคนแบบ
กระดุมกระดุมก็สวยนะ
ใช่ นี่ กระดุมก็สวยมาก
เอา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  ทอมมอโล
ตัวนี้ Uniqlo ทำมาโลแล้วก็ต่อด้วย Uniqlo
คือเราเราจะลุ้นลีอยู่เนี่ยตอนนี้เราจะลุ้นลีอยู่เนี่ย
จะมีไหมก็ไม่รู้ มีไหมนะ
เออ ลีอยู่ไหนลีอยู่ไหนลีอยู่ไหนนะเธอ ต้องหาลีกันมันต้องมีบ้างสิ
เพราะว่า Wrangler กับรีวายมาแล้ว
ใช่ Uniqlo จ้า
จะไม่มาก็ไม่ได้เนาะ
สวยไปเลย ผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ แล้วที่สำคัญคืองานมัน มันแทบจะไม่มีตำหนิเลย เดี๋ยว จี ยู ค่ะลูกค้าตัวนี้ด้านในสีสวย จี ยู
งานสดมาก สีสดมากเลยพี่
ใช่ใช่ใช่สดมากจริงๆนะ
สดมาก
อืมสดมากเลยอ่ะ อ่าอันนี้คือเรารู้เลยว่าตัวนี้ มันยังไม่ผ่านการใส่
แข็งเลย
เพราะว่ามัน มันยังแข็งอยู่
อัดมาแบบ ผ้าแข็งใช่
อ๋อมันยังแข็งอยู่เลยอ่ะ มันยังไม่ผ่านน้ำ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
The not fake ฉันก็คิดว่าฉันจะเสียน้ำไปแก้วหนึ่งแล้วในตู้เย็น เกือบแล้วโอม
เกือบได้ชาไข่มุกแล้วสักแก้ว
เออ เกือบได้น้ำวุ้นใบเตยปั่นไปแล้ว
อันนี้เฟนดิโกรด
สวยจังใช่ใช่ บางตัวก็เป็นคล้ายๆสกอตอ่ะไม่ใช่คล้ายๆผ้าผ้าคอตตอนอ่ะ โปโลอ่ะรับเป็นลอเรน เหมือนแบบเป็นผ้าคอตตอนอ่ะ ผ้าทวิตเนี่ยผ้าทวิต
อืม
Uniqlo นะคะลูกค้า เฮ้ยโคลัมเบีย นี่โคลัมเบีย โอ้ยยี่ห้อเขาดีมากเลยนะ เขาแบบออกรถมากเลยนะ
ยูนิโคล
โอ้ Uniqlo อีกละนี่นี่สรุปคือเราจะไม่เจอลีใช่ไหม
ใช่ยูนิโคลกับดูมุกแล้วงานบุคคลด้วย
โอ้ย
มาครบ
เราเปลี่ยนกัน เวลานี้สวยพี่อมเรียบหรู นะพี่ต้องเดานะ ว่ามันต้องเป็นแบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่ง เพราะมันเรียบหรูมากเลย ใหม่อยู่เลยอะ เพลงอื่นก็ได้พี่ออย นี่ดูดิ สวยสดค่ะพี่ ใหม่กริบกริบค่ะเดี๋ยว ถ้าได้รีดเนาะ เราจะเห็นทรงแบบ เห็นทรงชัดอ่ะ โอ้ย โอมอดกินน้ำแล้ววันนี้ไม่เจอไม่เจอลี ถ้าพี่เจอโอมต้องเสียใจพี่นะ พี่ไม่เอาในตู้เย็นนะ เออ <laughs> โอมบอกใครไปเล่นกับมึงวะ ใครไปเล่นกับมึงวะเออ นี่นะ ใช้ได้เลยอ่ะ
น่าจะไม่มีหลุดแล้วแน่เลยลี
โอ้ ไปลุ้นกันกระสอบต่อไปค่ะ กระสอบอื่นค่ะ แต่แบรนด์หลักๆก็จะ อ่ะไม่เจอนี่เจอตัวนี้ก็ได้นะ
อะ อะไรนะ
จีสตาโร่
ว้าว เพิ่งเจอเสื้อจีสตาร์เนี่ย
สวยมากเลยอ่ะกระดุมมุกด้วยนะพี่ออย
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้เจอนะพวกงานจีสตาร์เสื้อ
ส่วนใหญ่เจอกางเกงใช่ไหม
ใช่ ในกระสอบพวกเสื้อทั่วไปก็ไม่เจอเลย
อ่า กระดุมมุกด้วยอ่ะกระดุมสวยอ่ะมันมันทำเหมือนกึ่งยีนกึ่งสกอตเนาะ
ใช่ ลายผ้าเหมือนลายลายผ้าลายผ้าผ้ายีนแล้วแบบแต่งลายสกอต
เออประมาณนั้นอะ ลอดอ่ะ
โอ้โหสวยมาก
จียูต่อเลยลูกค้า อ่ะพี่โอมใส่กระสอบไว้กัน ยูนิโคลจ้ะลูกค้า อุ้ย อาจจะไม่ได้นับนะคะกระสอบนี้ เฉลี่ยว่าประมาณสองร้อยห้าสิบ
ใช่
เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นอยู่แล้วจ้ะไม่ต้องกลัวจ้ะ ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะคะเราทำงานชัดเจน
เอฟ เจ สี่นะคะพี่ขา
เอฟ เจ สี่ จ้า ป้ายอยู่ไหนละ
ป้ายให้โอมไปติดมันอยู่มันอยู่ด้านหลัง
อ่ะเดี๋ยวพี่ปูไปเปลี่ยนหมุดก่อน เฮ้ยแยกมา เอฟ เจ สี่ นะคะลูกค้า เอฟ เจ สี่ นะคะ เอฟ เจ สี่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเปิดเอฟ
โอเคค่ะ
เจ
เอฟ เจ สี่ แต่ตอนนี้ เอฟ เจ เจ็ดแปดกระสอบต่อไป
เจ็ดสิบแปด นะคะ ต่อไป เอฟ เจ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด นี้จะเป็น เสื้อลูกไม้ค่ะ เสื้อลูกไม้ของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น หนึ่งกิโลเหมือนกันรอบที่แล้วเปิดรีวิวแล้วอันเนี้ย สวยมากพี่สวยมากรอบที่แล้วนะ สวยมากเลยอ่ะจำนวนได้ประมาณเดี๋ยวดูให้นะ
น่าจะ
จำนวน
สามสี่ร้อยป่ะ เสื้อลุงไม้นะแบบบางๆพลิ้วๆ
รอบที่แล้วนะคะลูกค้านะเดี๋ยวปูขอ ดูแป๊บหนึ่งนะไม่แน่ใจรอบนั้นเรานับแล้วยัง
อืม อันนี้อันนี้
อุ้ยห้าร้อยหกสิบตัวเนี่ย เอฟ เจ เจ็ดสิบแปดอะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวปูใส่ราคาไว้ให้นะคะ เฉลี่ยตัวละสิบบาทที่ไม่ถึงสิบบาทสิ ตัวละเก้าบาทเองอะเฉลี่ยตัวละเก้าบาทเอง ลดไปอีก